ສະບາຍດີທຸกคน คลิปนี้พาทุกคนมาอยู่ที่สถานีรถไฟลาวจีนเมืองโพนโฮงเนาะก็คือทางด้านล่างเฮานี้จะเป็นสถานีรถไฟเมืองโพนโฮงเนาะซึ่งมื้อนี้อาจจะพาทุกคนมาเลาะเบิ่งว่าสถานีรถไฟเมืองโพนโฮงนี่มันเป็นจังไดเนาะเดี๋ยวจักหน่อยเฮาสิเอาโดรนขึ้นบินให้ทุกคนเบิ่งภาพมุมสูง ซึ่งว่าสถานีรถไฟเมืองโพนโฮงนี่แม่นตั้งอยู่แถวบริเวณอ่าไกลค่อนข้างไกลจากตัวเมืองเด้ทุกคน ทางเข้ามันจะอยู่บริเวณอ่าออกจากทางด่วนลงมาทางเวียงพี่ประมาณ สามถึงสี่ร้อย เมตรทุกคนแล้วก็ให้เลี้ยวขวาเข้ามาเนาะก็คือจะอยู่แถวใกล้กับอ่าโรงหมอเมืองโพนโฮงหรือว่าทางเข้ามันจะอยู่ติดกับกำแพงของไปรษณีย์เมืองโพนโฮงหั้นเนาะเข้ามาทางด้านในนี่จะมีห้องการไฟฟ้าลาวแล้วก็สิมีห้องการพวกน้ำประปาเมืองหั้นเนาะโอเคเนาะทุกคนเดี๋ยวไปเลาะเบิ่งนำกันเอาทุกคนตอนนี้จะเป็นทางเข้ามาแต่พู้นแหละแถวบริเวณบ้านน้ำลินเนาะที่เราได้เว้าเข้ามาแถวบริเวณบ้านน้ำลินแต่ว่าเข้ามาทางในพี่ไกลเติบเลยทุกคน ซึ่งเราบ่ฮู้ว่าแถวบริเวณนี้มันขึ้นกับขอบเขตของบ้านใดเนาะเพราะว่าอันแถวนี้จะเป็นภูเป็นผาหมดเลยเห็นบ่เป็นป่าไม้เป็นอ่าห้วยเป็นร่องเบิดเลยจะอยู่ค่อนข้างไกลจากตัวเมืองหน่อยหนึ่งสำหรับสถานีรถไฟเมืองโพนโฮงเฮานี่แต่ว่าเดินจะเป็นเดินเป็นเดินบ่กว้างถ้าว่าเราเทียบใส่สถานีนครหลวงทุกคนจะเป็นสถานีน้อยๆเพียงแต่แบบว่าเป็นหม้องจอดรถแล้วก็สิมีอาคารผู้โดยสารอยู่ทางด้านในเนาะแต่แต่ว่าเราจะเห็นชานศาลาเพิ่นเฮ็ดออกไปพู้นไกลเติบได้มื้อนี้เรามาเป็นมื้อวันวันศุกร์ทุกคน คนจะบ่หลายเพราะว่าสถานีเมืองโพนโฮงนี่มันมันจะอยู่ใกล้กับสถานีนครหลวง ซึ่งโดยส่วนใหญ่ถ้าว่าออกนครหลวงมาโพนโฮงเขาเจ้าจะมักใช้รถส่วนตัวหลายเพราะว่าปัจจุบันนี้มันมีทางด่วนให้แล่นได้สะดวกสบายเนาะจะบ่ยุ่งยากในการรอท่าซื้อปี้ซื้อหยังเอารถตัวเองมาแล้วก็แบบว่าบึดเดียวก็ฮอดจั่งซี้นะประมาณสามสิบนาทีเนาะ เงียบสงบหลายทุกคนอยู่ในสถานีเมืองโพนโฮงนี่เดี๋ยวสิพาทุกคนไปรอเบิ่งแถวนั้นถ่ายเบิ่งชานศาลาใกล้ๆให้ทุกคนเบิ่งแล้วสิถ่ายทางเบื้องลุ่มให้ทุกคนเบิ่งทุกคนจะเห็นอ่าได้ยินว่าบรรยากาศแบบว่า จะคล้ายๆกับอยู่ป่าทุกคนมีเสียงนกเสียงอ่าสัตว์ฮ้องคล้ายๆกับอยู่ป่าเลยเพราะว่าคันเราเลี้ยวไปทางด้านนี้ก็สิเป็นป่าเป็นหยังหมดเลยทางเข้ามาแบบว่าค่อนข้างไกลเด้ทุกคนคันเมื่อคืนนี้ก็อยากเป็นตาย้านหน่อยหนึ่งเพราะว่ามันบ่มีไฟเยื้องทางนะด้านนี้จะเป็นมองทางออกก็คือเวลารถไฟจอดปุ๊บผู้โดยสารจะออกมาทางนี้เนาะทุกคนเนาะตอนนี้จะฮ้อนหลายเฮามาถ่ายอยู่ตอนนี้ก็เป็นเวลาสิบสองโมงเดี๋ยวสิให้ทุกคนเบิ่งทางด้านในโอ้ฮ้อนบ่อนนี้จะเป็นบ่อนรถไฟจอดเนาะทุกคนทางด้านในจะเป็นบ่อนรถไฟจอดแล้วผู้โดยสารจะออกมาทางด้านนี้นี่จะมีหัวทุกคนจะเช่นหัวจะบ่ให้คนบ่ให้สัตว์เข้าเพราะว่ายันเกิดอุบัติเหตุเนาะจะมีสัตว์สลาอู้ยาวไปหมดเลยเงียบสงบดีทุกคนมีแต่ลมไม่ลมพัดวิดๆอยู่แต่ว่าค่อนข้างร้อนเนาะย่างตากแดดถ่ายคลิปให้ทุกคนเบิ่งจะเห็นว่าเดินน้อยๆจะบ่มีหยังหลายเทียบใส่สถานีนครหลวงเวียงจันทน์ถือว่าจะแตกต่างกันหลายก็งามอยู่ทุกคนก็จะเฮ็ดอันประดับประดาการตกแต่งภายนอกจุดใจกลางนี่จะเป็นทางเข้าทุกคนเราจะเห็นว่ามันมีหลายประตูอยู่เลยหนึ่งสองแล้วก็สามมีห้าประตูทุกคนแต่ว่าในช่วงที่มีการระบาดของพยาธิโควิด สิบเก้า นี่มันเพิ่นจะมีทางเข้าก็คือทางเดียวที่จะให้คนเข้าไปทางด้านในเด้อขอถ่ายวิดีโอได้เด้อเผยแพร่ก็จะเบิ่งแต่ละมื้อก็มีคนหลายบ่อ้ายมีอยู่บ่โอ้หามาถ่ายวิดีโอให้เขาเจ้าเบิ่งอยู่ทุกคนเพราะว่านี่จะเป็นข้อห้ามบ่ให้เป็นสิ่งที่เพิ่นบ่ห้ามบ่ให้เข้าสถานีเนาะตัวนี้ตัวนี้อ้ายเพิ่นกำลังกินข้าวพยายามแบบรถรถมาจอดที่นี่ประมาณจักโมงนี่มาจอดสถานีตัวนี้
ตอนเช้าแล้วแม่นแปดโมงปลาย
มาฮอดนี่เนาะ ตามโมงนี่บ่อ้าย โมโอโมงเปิดให้บริการจะเจ็ดโมงครึ่งห้า แปดโมงสี่สิบแล้วก็สิบสี่โมงห้าสิบห้าโมงสิบ สามโมงก็มาจอดนี่แน่บ่รถไฟ
เออ ประมาณสามโมง
เออ
สามโมงหยัง
อยู่นี่ก็ให้ซื้อปี้ล่วงหน้าสามมื้อคือกันบ่อยู่นี่อ้าย
แม่
โอ้ เดี๋ยวไปเบิ่งหม้องขายปี้ทุกคน มันก็บ่มีคนหลายอยู่เด้ทุกคน คนที่จะเดินทางด้วยสถานีที่จะมาขึ้นอยู่สถานีตัวนี้มัน โดยส่วนใหญ่เขาเจ้าจะเดินทางขึ้นทางหลวงพระบางอุดมไซบ่บ่เต็นเนาะแต่ว่านครหลวงนี่มานี่มัน ก็จะบ่อยากเที่ยวแล้วเนาะสำหรับรถไฟมันเป็นเป็นช่วงจ้อสำหรับรถไฟความไวสูง อีกอย่างมันยุ่งยากในการ จะซื้อปี้นะทุกคนจะ ยุ่งยากเรื่องซื้อปี้หลายเพราะว่ารถไฟ ลาวจีนเราในปัจจุบันนี้คนนำใช้หลาย แบบว่าญาติกันซื้อปี้จังซี้นะ เพราะฉะนั้นในช่วงโจตัวอย่างโพนโฮงนครหลวงนี่ก็จะจะนำใช้รถส่วนตัวแต่ว่าที่คนมาขึ้นอยู่สถานีส่วนหลายมัน จะขึ้นทางภาคเหนือหรือว่าจากทางภาคเหนือมาลง สถานีโพนโฮงเรานี่เนาะแต่ว่าตามที่เราได้ถามอ้ายเพิ่นเมื่อกี้เพิ่นว่า คนหลายทุกมื้อว่าซั่นอยู่ในสถานีนี้แต่ว่า โมงที่เรามานี่ทุกคนตอนนี้เวลาสิบสองโมงถือว่า เป็นโมงที่เพิ่นปิดเนาะ เพิ่นบ่แม่นโมงอันเพิ่นเปิดให้บริการนะโมงเปิดบริการคือเราได้เราได้บอกไปเมื่อกี้ประมาณ เจ็ดโมงหาแปดโมง แล้วก็พู้นแหละสามโมงทุกคน แต่ด้านนี้จะเป็น หอพักของเพิ่นทุกคนหอพัก เป็นหอพักหรือว่า บ่แน่ใจเราว่าสิมีห้องการอยู่ทางด้านในนำบ่ทุกคน โอ้ที่จะมีหม้องตากเครื่องตาก ถ้ามันเป็นบ่อนส่วนตัวเราจะบ่เข้าทุกคน อาจจะมีความบ่สวยงามว่า เราไปถ่ายเขาเจ้าตอนเขาเจ้าพักผ่อนจั่งซี้นะ บ่อยากไปรบกวนเวลาส่วนตัวเขาเจ้า อาจจะเห็นว่าบริเวณนี้จะเป็นทุ่งนาทุกคน แบบอยู่ภูอยู่ผาสวยงามเลยทุกคนสถานี รถไฟ ลาวจีนเมืองโพนโฮง ก็ถือว่าเป็นอีกสถานีหนึ่งที่ อยู่ใกล้สถานีนครหลวงถ้าว่านับจากนครหลวงมา สถานีตัวนี้จะเป็นสถานีที่สองสำหรับสถานีผู้โดยสารก็คือตัวที่หนึ่งจะอยู่ นครหลวงจันทน์ก็คืออยู่บ้านไทรหั้นเนาะส่วนตัวที่สองก็แม่น สถานีโพนโฮงนี่แล้วก็ต่อไปก็แม่นวังเวียง วังเวียงแล้วก็หลวงพระบางเนาะสำหรับสถานีผู้โดยสารอันนี้นะที่เราได้บอกมา โอเคเนาะทุกคนสำหรับอ่าทางภาพมุมต่ำนี่เราจะให้ทุกคนเห็นซ้ำนี้แต่ว่าอ่าวันนี้เราจะเอาโดรนขึ้นบินให้ทุกคนได้เห็นภาพมุมสูงเพราะและอาจจะให้บริเวณเส้นทางทางเข้ามาเพื่ออ่าให้ทุกคนได้เห็นนำกันว่ามันสวยงามแค่ไหนมันอยู่อยู่ป่าเนี่ยทุกคน <laughs> โอเคทุกคนเราไปเบิ่งนำกัน